เอ๊ะ จริง ๆ คนเราก็คือคอมพิวเตอร์ เครื่องหนึ่งนะคะ
อืม
สมองของทุกคนคือ CPU ทุกคนมี input ของตัวเอง
อืม
แล้ว output อ่ะ
อืม อืม
ปาก เพราะฉะนั้นแต่ละคนเปรียบเสมือนคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง ยังไม่ได้ซื้อเลยนะคะ ยังไม่
<laughs> ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด
<laughs> มีเหมือนกันเท่ากันทุกคน
อืม
เพราะฉะนั้น Unplugged Coding คือการพัฒนาสมองคนให้เก่งหรือเก่งกว่าสมองกล ทุกปัญหาในโลกในประเทศนี้เนี่ยนะคะต้องใช้ Unplugged Coding ก่อนทั้งนั้นเลย
ก็ขอพูดคุยต่อเนื่องจากตอนที่แล้วนะครับว่าตัว
ค่ะ ค่ะ
Unplugged Coding ที่คุณหญิงได้โยนไอเดียลงมาเนี่ยฮะมันช่วยพัฒนาความคิดของคนเราอย่างไงฮะ
ถ้าสมมติจะเปรียบนะคะดิฉันเองเนี่ยทำงานถวายในหลวงมา 40 ปี ในหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน
อืม อืม ครับ
โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ก็จะมีเล่มเล่มหนึ่งที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
อืม
แล้วก็เลยทำให้คิดได้ว่า เอ๊ะ จริง ๆ คนเราก็คือคอมพิวเตอร์ เครื่องหนึ่งนะคะ
อืม
ถ้าเราเปรียบคอมพิวเตอร์เนี่ยมันมี 3 ส่วน
ครับ
ส่วนประกอบใหญ่ ๆ
อืม
คือมีส่วนประมวลผลกลาง
ครับ
ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า CPU Center Processing Unit คือสมองค่ะ
อืม ครับ
ทุกคนสมองของทุกคนคือ CPU
อืม
แล้วเรามี Input ไหม ทุกคนมี Input ของตัวเอง
อืม อืม
ตา
อา
หู
อ๋อผัสสะทั้งหมดรับรู้หมด
รับรู้
เห็นอะไรอ่านอะไรฟังอะไรอืม
อะไร แล้ว Output อ่ะ
อืม
ปาก
อ๋อถ่ายทอดออกมา
ถ่ายทอดออกมาเป็นผลประมวลผลแล้ว
อ๋อ
เพราะฉะนั้นแต่ละคนเปรียบเสมือนคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง
ครับอืม
ยังไม่ได้ซื้อเลยนะคะ ยังไม่
<laughs> ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด
<laughs> ติดตัวมาแต่พ่อแม่ให้มาตั้งแต่เกิด
อา อาครับ
มีเหมือนกันเท่ากันทุกคน
อืม
เพราะฉะนั้น Unplugged Coding คือการพัฒนาสมองคน
อืม
ให้เก่งหรือเก่งกว่าสมองกล
โอ้อ๋อครับผมทีนี้เนี่ยเมื่อกี้คุณหญิงพูดอันหนึ่งน่าสนใจครับว่าในความเป็นมนุษย์เนี่ยเราเท่าเทียมกันเรามีคอมพิวเตอร์เนี่ยติดตัวแต่ในเชิงของ Input ผมว่ามันดูเหมือนจะ ไม่เท่ากันนะครับเพราะคนที่มีโอกาสมากกว่าก็มีสิทธิ์เข้าถึงความรู้ได้มากกว่าใช่ไหมครับ
สิ่งแวดล้อม
อืม
ใช่ไหมคะ คนที่ว่ารวยก็ไม่ใช่ว่าจะมีสิ่งแวดล้อมที่สามารถเรียนรู้ได้มากกว่าคนไม่รวยนะคะ
อ๋อเหรอครับ ยังไงครับ
คุณเรียนอย่างเดียวคุณอย่างอื่นคุณทำไม่เป็นเลย
อื
คุณไม่เคยทำมาในชีวิตเลย
ม อื
มีแต่คนทำให้หมด
ม อา
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วจะว่าใครรวยแล้วจะมีโอกาสมากกว่าก็ไม่ใช่
<chuckles> อืมนี่น่าสนใจครับแปลว่าข้อมูลเนี่ยไม่ได้แปลว่าความรู้แบบที่ได้จากหนังสือจากครูเท่านั้น ข้อมูลเต็มไปหมดเลยในโลกใบนี้
สิ่งแวดล้อมเต็มไปหมดเลยค่ะระบบเรียนต้องเปลี่ยนใหม่
มัน อืมอืม
World Education เขาบอกนะคะ
ครับ
ว่าต้องเรียนให้สนุกระหว่างเรียนมีรายได้
โอ้ครับอืม
จบแล้วมีงานทำแข่งขันได้
อืมๆ
ตอนที่ดิฉันนำ Unplugged Coding มาสู่เมืองไทย เป็นประเทศแรกๆในโลกเลยนะคะ เป็นที่ 5 ที่ 6 ของโลก
อืม
ที่ให้เด็กเรียน Unplugged Coding ขณะนี้ประเทศไทยลงไปถึงอนุบาลแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยต้องเปลี่ยน
อ๋อ
โรงเรียนต้องเปลี่ยน
ครับ
เปลี่ยนเป็น project based learning
อ๋อครับ
เป็น active learning
ครับ
ต้องเข้าชุมชน
อืม
เรียนสังคมเขาอยู่กันยังไง เขาต้องการอะไร
อื
แล้วเอากลับมาโรงเรียนมาทำอะไร
ม อืม การที่คุณหญิงไล่เรียงให้ฟังว่ามี3ส่วนเนี่ยการที่เราเข้าใจโครงสร้างเนี่ยของตัวเราเนี่ยนะครับ
ของตัวเราเองค่ะ
มันช่วยให้เราเหมือนกับว่ามีวิธีคิดกับตัวเองเนี่ยต่างไปยังไงฮะ
เราจะรู้สึกว่าเราเท่าเทียมกัน เราจนเรารวย แต่เรามีมา
อืม อืม
คอมพิวเตอร์คนละเครื่อง
อ
แล้วก็มีอยู่กับเราตลอดไป
ืม คือโดยพื้นฐานในความเป็นมนุษย์เนี่ยเท่ากัน
เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราจะเข้ารหัสสมองเราเข้ารหัส
อืม อืม
คอมพิวเตอร์ตัวเราเนี่ย
อืม
มันก็จะทำแก้ปัญหาได้
อื
จากง่ายๆจาก
ม ครับ
ยากขึ้นยากขึ้นงั้นชอบเปรียบเทียบเหมือนเราถีบจักรยาน
อืม ครับ
ตอนเล็กๆ3ล้อ4ล้อมีล้อ
ใช่
นะคะ
ครับต้องมีล้อช่วยประคอง
ใช่ประคองพอโตขึ้นเหลือ2ล้อ
อืม อืม
ก็มีคนพยุงอยู่ข้างหลัง
อืม
เราก็ถีบไปได้เขาปล่อยเราเราก็ถีบ
อืม ครับ
ตอนนานๆเข้าเราถีบไกลได้เราขึ้นเขาลงห้วยได้เราไต่ถางได้เราทำอะไรได้เนี่ยเหมือนกันเลย
อืม ใช่ อืม อืม
ถ้าพัฒนา
อืม
coding ในคอมพิวเตอร์ของเราก็จะทำให้คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยทำงานแก้ปัญหาได้สารพัดอย่าง
อืมอืมๆ
แล้วก็ความละเอียดอ่อนความ คอมพิวเตอร์เราต้องบอกมันทุกขั้นตอนถูกไหมฮะ
อา
บางทีเราก็หยาบๆถ้าเราทำมันละเอียดขึ้น
อา อื
มันก็จะทำได้ถูกถ้าไม่อย่างนี้ก็ต้องอย่างนี้ไม่
ม อาเหมือนเขียนโคดลงไปละเอียดขึ้นไปอีก
ใช่คิดละเอียดขึ้นไปอีก
อืมถ้าเชื่อมโยงกับตอนที่แล้วเนี่ยที่คุณหญิงแนะนำว่าเด็กๆเนี่ยให้เขาทดลองได้ทำนู่นทำนี่เขาก็จะพัฒนาไอ้คอมพิวเตอร์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไปได้เก่งขึ้นเรื่อยๆเหมือนอัปเกรดมันขึ้นไป
เกินเรื่อยๆ ใช่ใช่
คืออะคนเนี่ยได้เครื่องคอมพิวเตอร์สเปกเดียวกันไปเลยแต่คนเก่งไม่เท่ากันใช้มันได้ไม่ดีเท่ากัน
เออ ใช่เราไม่ได้พัฒนามันคุณมีอยู่แล้วคุณต้องพัฒ
อา อันนี้ยิ่งสอดคล้องกับโลกยุคปัจจุบันเลยเพราะว่าจริงๆเขาบอกว่า AI พัฒนาอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
แต่ผู้ใช้เนี่ยต้องพัฒนาด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ เราต้องพัฒนาแล้วก็
อืม
Machine Learning ได้เราก็ Learning ได้ ถูกไหมคะ
<laughs> ไม่งั้นถ้าเราไม่ learning เนี่ยกลายเป็นว่าไอ้ machine เนี่ยแหละมันจะล้ำหน้าเราไปเราต้อง
ใช่
learning ตลอดเวลาด้วยทีนี้พอคุณหญิงเทียบเคียงแบบนี้ครับผมว่าต้องมีคำถามคำถามหนึ่งครับว่าเขาบอกว่า
ค่ะมัน
ไอ้เจ้า AI ทั้งหลายทุกวันนี้ มันยิ่งพยายามจะเข้าใกล้คนมากเรื่อยๆเก่งมากขึ้นมีวิธีคิดคล้ายเราใช่ไหมครับบางครั้งเนี่ยยังมีความรู้สึกด้วยซ้ำสมมติมนุษย์เราเนี่ยจะรับมือกับสภาพแวดล้อมโลกที่มันกำลังเนี่ยมีเทคโนโลยีเก่งขึ้นเรื่อยๆบางคนถึงขั้นบอกว่าจะแย่งงานเราด้วยซ้ำเนี่ยนะฮะคุณหญิงคิดว่าไอ้เจ้า Unplugged Coding เนี่ยที่จะอัปเกรดคอมพิวเตอร์เราเนี่ยมันจะช่วยยังไงในการรับมือสิ่งเหล่านี้ฮะ
ไอ้ AI ที่มันทำงานได้ ก็เพราะมนุษย์ใช่ไหมคะ เพราะคนตัวมันเองทำไม่ได้หรอก
อื ม อืมอืม
เราจะต้องให้ข้อมูลมันก่อน
ครับต้องมีคลังข้อมูลอืม
ต้องใส่เข้าไปยิ่งมากยิ่งดี
ครับ
นะคะแล้วก็สอนให้มันคิดให้มันจำ
อืม อืม การพร้อมเข้าไปอะไรแบบนี้อืม
ให้มันคิดให้มันจำ ถ้าเรา ไม่มีมนุษย์เก่ง
อืม
ที่จะทำให้มันมีตรงนี้มันก็คิดให้เราไม่ได้
ครับ อืมอืมอืม
ไม่ต้องพูดถึงความเป็นคนที่มีจิตใจ ความเป็นมนุษย์
อื ม
รู้ผิดรู้ชั่วรู้ดีไอ้คอมพิวเตอร์มันไม่มีอยู่แล้ว
ครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนที่มนุษย์ชนะเขา
อืม อืม
โดยปริยาย
ผมขอถามท้าทายขึ้นนิดหนึ่งเพราะผมอะมองว่าไอ้
<laughs>
AI เนี่ยครับมันเริ่มถูกทำให้คล้ายมนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆครับคุณหญิงบางทีมันยอเราโอ้คุณนี่ถามคำถามได้คมคายมากอะไรเงี้ยหรือแบบก็บางทีมันก็ปลอบเราด้วยนะฮะ
เออ
บุคลิก character เหล่านี้มีสิทธิ์ไหมที่แบบเอ้ยมันจะ ค่อยๆ ใกล้คนน่ะหรือว่าอาจจะแทนคนได้แบบนี้ครับ
ที่มันเป็นอย่างนี้ได้เพราะคุณคนให้เขาใช่ไหม มันก็เรียนไปมากขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ๆ
เป็นไปได้ที่เขาเรียกเขาบอกว่าไอ้ robot humanoid อ่ะมันเกือบจะเป็นคนแล้วล่ะ
อืมๆ ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในปัจจุบันนี้ มนุษย์ก็ยังเป็นคนบอกเขาอยู่ดี
อื
ถ้ามนุษย์ไม่กดปุ่มไม่ใส่อะไรให้มันไม่เขียนโปรแกรมไม่อะไร
ม ครับ
มันก็ยังทำไม่ได้อยู่ดีใช่ไหมคะ
อืม ครับ คุณหญิงเหมือนจะกลับมาที่พื้นฐานว่าเราก็ยังต้องคงรักษาความเป็นมนุษย์ของเรา
มนุษย์ของเรา
แล้วก็ต้องมีวิธีคิดที่ถูกต้องที่เก่ง
เราต้องพัฒนา Unplugged Coding ให้เก่งเท่า
อืม อืม
สมองกล หรือเก่งกว่าสมองกลไงคะ
ครับผม อืม ครับ ถ้าจะให้คุณหญิงช่วยสรุปให้ฟังสักนิดหนึ่งครับว่า Unplugged Coding เนี่ยมันมีผลยังไงกับการพัฒนาวิธีคิดหรือความคิดของเราอะฮะ
ถ้าเราใช้ Unplugged Coding ทันทีก็คือคิดวิเคราะห์
ครับ
คนมักจะ ไม่ได้ใช้เวลาคิดวิเคราะห์ คิดวิเคราะห์ด้วยเหตุด้วยผลด้วย เชิงตรรกะ
อืม
ถ้าเริ่มอย่างนี้มันก็พัฒนา
อืม
coding ของตัวเองแล้ว
ครับ
คิดวิเคราะห์ด้วยเหตุด้วยผลเชิงตรรกะ
อืม
ปัญหามันยากเหรอ แก้ปัญหาเป็นขั้นเป็นตอน
อื
เชิงวิทยาศาสตร์เชิงคณิตศาสตร์
ม
กล้าลงมือทำ
อืม
ทำผิดทำใหม่ได้
ซึ่งเอาไปใช้ได้กับทุกเรื่องเลยปัญหาชีวิตปัญหาความสัมพันธ์ปัญหาธุรกิจก็ทำก็ใช้ได้
ทุกเรื่อง ปัญหาความรัก
อืม
<laughs>
ตรงนี้สักนิดหนึ่งครับสักนิดหนึ่ง <laughs> ยังไงดีครับ ถ้าอกหักเราใช้ Unplugged Coding ซ่อมยังไงดีฮะ
คุณก็ต้องคิดสิว่าคุณทำอะไรไม่ดีเหรอแฟนคุณถึงไม่ชอบคุณอ่ะ
เออ
เรา
เราอาจจะไม่ได้ทำอะไร
อาจจะหรือเขาไม่ดีหรือเราจะพัฒนาตัวเราเองยังไง
<laughs> อา
เราจะต้องไปปรึกษาใคร
อา อา
ถูกไหมฮะ คิดด้วยเหตุด้วยผลไง
อืม
แล้วคบกันมาตั้งนานแล้วอยู่ดีๆไม่รักเราได้ไง
<laughs>
<laughs>
CPU นี้ใช้แก้ปัญหาความรักได้ด้วย
ได้ด้วยแก้หนี้สินก็ได้แก้ปัญหาประเทศก็ได้
อืม อืมอืม
ทุกปัญหาในโลกในประเทศนี้เนี่ยนะคะ ต้องใช้ Unplugged Coding ก่อนทั้งนั้นเลย
อืมวันนี้ได้ฟังทั้งหลายมิติเลยนะฮะตั้งแต่มิติส่วนตัวมิติครอบครัวนะครับการทำงานรวมถึงสังคมด้วยนะครับ
ค่ะ
Unplugged Coding สามารถที่จะพัฒนาวิธีคิด
ได้มากแล้วทำให้คนมีความสุข
ได้นะฮะ <laughs> อืม
ตลอดไปนะคะ
อื
เพราะว่ายิ่งพัฒนาเรายิ่งมีความสุขเรายิ่งเก่งไง
ม อืม ครับผม
เหมือนเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เราทำอยู่มันยิ่งเก่งยิ่งเก่งไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับผมเป็นประโยชน์ครับคุณหญิงครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับก็หวังว่าทั้ง2 EP ของเรานะฮะจะทำให้เข้าใจคำว่า Unplugged Coding เนี่ยที่คุณหญิงกัลยาเนี่ยเสนอมากขึ้นนะครับแล้วผมก็คิดว่าน่าจะเห็นแง่มุมในการที่จะนำไปปรับใช้และเป็นประโยชน์ต่อชีวิตและวิธีคิดของตัวเองนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับถ้าชอบอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณครับ